สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆเพราะว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก กันอย่างเป็นทางการแล้ว และปีนี้ไม่ใช่ปีใหม่ธรรมดาแน่นอน แต่คือปีแห่งความหวังครั้งใหม่ของวงการฟุตบอลไทยปีที่เราอาจได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับสโมสร ระดับเยาวชน และระดับทีมชาติปีที่ทุกย่างก้าวอาจเป็นการเริ่มต้นของความสำเร็จครั้งใหญ่ในอนาคต ก่อนอื่นเลยถ้าวันนี้คุณกำลังฟังอยู่ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่กรุงเทพมหานครเชียงใหม่อุดรธานีภูเก็ตหาดใหญ่หรือต่างประเทศผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณคือส่วนหนึ่งของฟุตบอลไทยคุณสำคัญมากกว่าที่คิด กำลังใจของแฟนบอลบางครั้งสำคัญเท่ากับแท็กติกในสนามเลยด้วยซ้ำ เราเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบหก ด้วยคำถามสำคัญ สาม ข้อ และวันนี้เราจะตอบไปทีละข้ออย่างลึกซึ้ง ให้คุณเห็นภาพอนาคตแบบจริงๆ ข้อที่ หนึ่ง ฟุตบอลไทยกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางไหน ข้อที่ สอง เรากำลังมีอะไรใหม่เกิดขึ้นบ้างในปีนี้ ข้อที่ สาม แฟนบอลไทยต้องทำอะไรเพื่อช่วยผลักดันวงการนี้ให้เติบโต คำถามเหล่านี้ไม่มีคำตอบเดียวแต่เราจะไปด้วยกันทีละขั้นตอน บทที่ หนึ่ง จุดเริ่มต้นของปีแห่งความหวัง เริ่ม สองพันยี่สิบหก หลายปีที่ผ่านมาเราอาจเคยผิดหวังเคยเจ็บปวดจากผลการแข่งขัน บางครั้งแพ้ทีมที่เราไม่คิดว่าจะพ่าย บางครั้งตามชาติอาเซียนอื่นไม่ทัน บางครั้งรู้สึกเหมือนตัวเองหยุดอยู่กับที่ แต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นปีที่เราจะไม่มองย้อนกลับไปเพื่อตำหนิอดีต แต่จะมองไปข้างหน้าเพื่อสร้างอนาคตใหม่ ปีนี้จุดเริ่มต้นคือการยอมรับความจริงและเริ่มพัฒนาอย่างถูกจุด สาม เสาหลักขององค์การพัฒนา โครงสร้างระบบเยาวชน Youth System แผนงานระยะยาวของทีมชาติ National Project สโมสรและลีกภายในประเทศ ไทยลีก Ecosystem เราจะเจาะทุกข้อให้เห็นภาพ หนึ่ง ระบบเยาวชนไทย หัวใจของฟุตบอลยุคใหม่ ฟุตบอลสมัยนี้ไม่ใช่เรื่องของ สิบเอ็ด คนในสนามเท่านั้น แต่คือเรื่องของระบบการออกแบบเส้นทางอาชีพและการลงทุนระยะยาว ปี สองพันยี่สิบหก หลายสโมสรในไทยลีกเริ่มปรับการทำงานด้านอะคาเดมี่มากขึ้น เริ่มจับมือกับต่างประเทศนำโค้ชและโปรแกรมฝึกซ้อมใหม่ๆเข้ามา เริ่มมีการส่งเยาวชนไปหาประสบการณ์ในต่างแดนมากขึ้น ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นใน หก เดือน แต่ความเปลี่ยนแปลงเริ่มขึ้นแล้ว ถ้าคุณเป็นเด็กไทยที่รักฟุตบอล ปี สองพันยี่สิบหก คือปีที่คุณต้องเริ่มจริงจัง เพราะประตูเริ่มเปิดแล้ว สอง ทีมชาติไทย เส้นทางใหม่ความกดดันใหม่ความหวังครั้งใหม่ ทีมชาติไทยในปี สองพันยี่สิบหก จะเผชิญ สาม ความท้าทายใหญ่ หนึ่ง การกลับมาแข็งแกร่งระดับอาเซียน สอง การก้าวสู่มาตรฐานเอเชีย สาม การสร้างคาแรคเตอร์ทีมชาติรูปแบบใหม่ ทุกครั้งที่ทีมชาติลงสนาม มันคือการส่งสัญญาณให้ทั้งประเทศเห็นว่า ฟุตบอลไทยเดินไปถึงไหนแล้ว แต่ปีนี้เราจะไม่เอาชนะเพื่อปิดปากใคร เราเอาชนะเพื่อประกาศว่า ฟุตบอลไทยพร้อมกลับมาแล้ว สาม ไทยลีก หัวใจที่เต้นอยู่ในประเทศ ลีกคือรากฐานของทีมชาติ นักเตะเก่งไม่เกิดจากอากาศ แต่เกิดจากระบบการแข่งขันที่ดี ปี สองพันยี่สิบหก หลายทีมเริ่มลงทุนในเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา นักเตะเริ่มดูแลตัวเองดีขึ้น เริ่มมีวินัย เริ่มมีการแข่งขันภายในทีมสูงขึ้น นี่คือสัญญาณที่ดี สัญญาณว่าปีนี้อาจเป็นปีขององค์การแข่งขันเพื่ออนาคต ไม่ใช่แค่ถ้วยรางวัล บทที่สอง พลังของแฟนบอล ปี สองพันยี่สิบหก จะไม่มีความหมายเลยถ้าไม่มีคุณ แฟนบอลคืออาวุธลับ คือพลังที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ เมื่อคุณเชียร์ เมื่อคุณซื้อเสื้อทีมที่คุณรัก เมื่อคุณเข้าไปดูเกมในสนาม เมื่อคุณเขียนข้อความให้กำลังใจนักเตะ คุณกำลังสร้างแรงผลักดันให้ทั้งประเทศ ประเทศไทยโชคดีมากที่มีแฟนบอลที่ใจใหญ่เต็มไปด้วย passion และปีนี้เราควรใช้พลังนั้นอย่างมีทิศทาง บทที่สาม ผู้เล่นที่ต้องจับตามอง ส่วนนี้คุณสามารถตัดแต่งเพิ่มชื่อจริงในอนาคตตามข้อมูลปี สองพันยี่สิบหก นักเตะดาวรุ่ง นักเตะประสบการณ์สูง นักเตะหญิงที่กำลังก้าวขึ้นมา นักเตะไทยที่ไปค้าแข้งต่างประเทศ ประเด็นสำคัญไม่ใช่ใครเก่งที่สุด แต่คือใครพัฒนาได้ต่อเนื่องที่สุด เพราะฟุตบอลยุคใหม่ พัฒนาไม่หยุดเท่ากับแข่งขันได้ บทที่สี่ อนาคตเริ่มที่เรา ปี สองพันยี่สิบหก จะประสบความสำเร็จหรือไม่ไม่ได้ขึ้นกับโชค แต่ขึ้นกับว่าเราทุกคนพร้อมจะช่วยกันมากแค่ไหน นักเตะเท่ากับทำงานในสนาม โค้ชเท่ากับวางแผนอย่างฉลาด สมาคมเท่ากับพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง แฟนบอลเท่ากับเชียร์ด้วยหัวใจและเหตุผล สื่อเท่ากับนำเสนอแบบสร้างสรรค์ ถ้าเราทุกฝ่ายช่วยกัน นี่อาจเป็นปีที่ประวัติศาสตร์เริ่มเขียนหน้าใหม่ บทสุดท้าย สรุปส่งท้าย ปิดคลิป ก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากให้คุณตอบคำถามในใจตัวเอง ปี สองพันยี่สิบหก คุณอยากเห็นฟุตบอลไทยเป็นแบบไหน ทีมชาติที่กลับมาเป็นราชาอาเซียน นักเตะไทยที่ไปเล่นเจลีกมากขึ้น หรือโครงการเยาวชนที่แข็งแรงจนติดอันดับเอเชีย ไม่ว่าคำตอบของคุณคืออะไร ผมอยากให้คุณเริ่มต้นปีนี้ด้วยความหวัง ไม่ใช่ความฝันลอยๆ แต่เป็นความหวังที่สร้างได้จริง และถ้าคุณเชื่อเหมือนผม ฝากคอมเมนต์ไว้ว่า สองพันยี่สิบหก ปีแห่งฟุตบอลไทย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปนี้ เพื่อให้พลังของแฟนบอลไทยดังไปไกลที่สุด สุขสันต์วันปีใหม่ สองพันยี่สิบหก ครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ฟุตบอลไทย กลับมายืนด้วยความภาคภูมิใจอย่างแท้จริง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นวันที่พิเศษมากๆ เพราะว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก กันอย่างเป็นทางการแล้ว และปีนี้ไม่ใช่ปีใหม่ธรรมดาแน่นอน แต่คือปีแห่งความหวังครั้งใหม่ของวงการฟุตบอลไทยปีที่เราอาจได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งในระดับสโมสร ระดับเยาวชน และระดับทีมชาติปีที่ทุกย่างก้าว